โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะ ผมเห็นหลายๆคนที่ค่อนข้างที่จะขอผมมาเยอะพอสมควรเลยนะครับ เรื่องการเอ่อ ปากฉลามสวนสนับนะครับ มันเป็นอะไรที่ทำค่อนข้างที่จะยากนะ แต่ถ้าฝึกไปมันก็ง่ายนะครับ หลังๆมาเนี่ยผมเริ่มฝึกปากหลามเนี่ยสวนสนับมานะครับ วิธีทำนะครับมาอันนี้คือผมไม่มีเวลาไปสอนในเกมให้ทุกคนนะครับ แต่พอจะมีวิธีให้ทุกคนรู้เรื่องนะครับ ผมนะ มาเราจะมาเริ่มขั้นตอนวิธี ทำกันเลยนะครับ วิธีทำง่ายมากนะครับ ทุกคนดูตรง คีย์บอร์ดผมไว้นะ ทุกคนจะสังเกตว่า มันจะมีคลิกขวาคือคลิกขวานะคือตัวเล็งนะครับของมีดใช่ไหม ทุกคนสังเกตนะ เมื่อคลิกขวาเป็นตัวเล็งของมีดแล้วนะครับ ในตอนจังหวะที่ศัตรูง้างหมัดนะครับ ให้ทุกคนกด อาร์ สาม จังหวะครับหนึ่ง สอง สามเนี่ยเร็วๆนะครับ เร็วๆนะย้ำนะเร็วๆนะ เป็นจังหวะสามครั้งนะครับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ประมาณนี้นะ ตอนที่สกูศัตรูอ่ะตอนที่ศัตรูมันง้างหมัดให้ทุกคนกดคลิกขวาครับ แล้วก็ แล้วก็แบบว่าไงอ่ะกดตัว อาร์ สาม จังหวะครับ ก็ต้องสุ่มมาด้วยนะครับ กดกดไปเรื่อยๆครับ มันก็ติดแล้วมันต้องฝึกเอานะครับ อยู่ที่จังหวะด้วยเนาะ ก็คลิกขวาครับ แล้วก็ อาร์ สาม จังหวะ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ตอนศัตรูมันง้างหมัดอ่ะเผลอๆนะครับ มันก็จะแทงอีโมให้เลยนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับ มันจะไม่เป็นการอีโมนะครับ มันจะเป็นการสวนสนับแบบไม่อีโมนะครับ ก็คือเป็นการแทงไปเรื่อยๆนั่นแหละครับ อย่างน้อยก็ดีกว่าแบบโดนสนับสาวตายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ก็วิธีตามนี้เลยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ คลิกซ้ายก็ได้นะครับ คลิกซ้ายสองจังหวะก็ได้ คลิก ตัว อาร์ ก็ได้นะครับ คลิก อาร์ สาม จังหวะก็ได้นะครับ มันได้หมดเลยอะทุกคนเอาจริงๆนะ ทุกคนลองไปหัดเล่นกันดูนะ ประมาณนี้นะ มันมีสองวิธีนะครับอ่ะวิธีแรกผมจะสรุปให้คร่าวๆให้ฟังแล้วกัน วิธีแรกก็คือคลิกขวาค้างแล้วก็ อาร์ สามจังหวะจะเป็นการสวนสนับแบบ อีโมนะครับ แต่ถ้าแบบสวนสนับแบบแทงธรรมดาเลยให้ศัตรูเจ็บเฉยๆดีกว่าแบบแทงเราตายก็คลิกซ้ายสองครั้งก็ได้ อย่างนี้ก็ได้นะครับสองจังหวะก็ได้ หรือว่าตัว อาร์ ก็ได้ แล้วแต่นะครับ ก็ประมาณนี้ทุกคน ก็ใครชอบคลิปนี้กดไลค์ก็แชร์ subscribe ด้วยนะครับ ก็ตามนี้เลยนะทุกคนจุ๊บๆ